อุ๊ย ดินเนอร์หวานนั่งคู่เพจดังลั่นชอบแต่คนชื่อปรางอ่ะเนอะ เอ๊ยยังไงคู่นี้ดีต่อใจไม่ไหวปรางกัญญ์ณรัณโพสต์ IG Story ดินเนอร์กับเพื่อนแต่คนข้างๆช่างคุ้นตา ด้านเพจดังโผล่เฉลยเชียร์จิ้นให้สุดเลยจ้า คงต้องบอกว่าเป็นอีกคู่ที่แฟนๆเชียร์กันสนั่นเพราะมักมีโมเมนต์มาคอมเมนต์แซวกันบ่อยผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้งคู่นี้ ปรางกัญญ์ณรัณโอบนิธิ ซึ่งล่าสุด IG Story ของสาวปรางกัญญ์ณรัณได้อัพคลิปสั้นๆชวนเอ๊ะกำลังนั่งดินเนอร์อยู่กับเพื่อนๆ แต่ก็สะดุดตากับชายเสื้อสีขาวและลายเสื้อบริเวณอกที่โผล่มาให้เห็นแวบๆ ให้ชวนสงสัย ต่อมาล่าสุดเพจดังก็ออกมาเคาะและเฉลยเสื้อขาวปริศนาที่นั่งข้างๆสาวปรางกัญญ์ณรัณขณะดินเนอร์ทันที นั่นก็คือเพจดังของเจ๊มอย108ด้วยการโพสต์ภาพสตอรี่ของโอบและปาง และลงแคปชั่นว่าค่ะจิ้นให้สุดจ้าชอบแต่คนชื่อปรางอ่ะเนอะพร้อมติดแฮชแท็กอีพิมเมียโอบนิธิ บอกเลยงานนี้แฟนๆดอมจิ้นโอบปางค่ะโผล่คอมเมนต์แซวกันเยอะมากๆชื่นชมกันรัวๆกับความน่ารักของทั้งคู่บางก็เข้ามาบอกว่าสองคนนี้เหมาะกันมากๆมีอะไรคล้ายกันเยอะโดยเฉพาะไลฟ์สไตล์คบกันคงสบายใจดีเชียร์เชียร์เชียร์บางก็บอกฉันรักคู่นี้เอาอีอี โอบใช้คำว่ายิ้มน่ารักได้เปลืองมากงานได้งานดีเหมาะมากกรี๊ดมากๆค่ะเชียร์มาก บางก็บอกเชียร์น่ารักมากเชียร์อยู่นะฟินต้องคู่นี้เท่านั้นน่ารัก บางก็บอกเอ้านั่งข้างๆกันนั้นเชียร์คู่นี้น่ารักกรี๊ดน่ารักฉันเชียร์คู่นี้คู่นี้เชียร์ค่ะน่ารักชอบคู่นี้น่ารักมากเข้ากันสุดๆเชียร์ค่ะฉันเขินเชียร์บางก็บอกคู่นี้เชียร์ค่ะรอภาพคู่เลยค่ะน่ารักชอบคู่นี้เชียร์ว้าวคู่นี้เชียร์ค่ะเฮ้ยชุ่มชื่นหัวใจชอบชอบเหมาะเขาเหมาะกันคู่นี้เชียร์คู่นี้เชียร์ค่ะเรียกว่าหลากหลายคอมเมนต์ค่ะ เชียร์สนั่นกันเลยทีเดียวละค่ะสำหรับโมเมนต์น่ารักค่ะเผยคลิป สั้นๆขณะไปดินเนอร์ข้างกันค่ะของสาวปรางกัญญ์ณรัณค่ะและหนุ่มโอบนิธินั่นเองค่ะ จะลุ้นขึ้นจะเชียร์ขึ้นหรือไม่ก็รอลุ้นกันอีกต่อไปนะคะเก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนๆกันค่ะ